อ่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามาว่าเอ่อพี่ตั้มครับ เอ่อเวลาเราจอดรถเนี่ยนะครับผมเห็นบางท่านบอกว่าให้ใส่เกียร์ N ก่อนนะครับแล้วดึงเบรกมือนะครับแล้วก็ค่อยใส่เกียร์ P นะครับ อ่าก็จะเป็นการถนอมเกียร์ มันแตกต่างกันยังไงครับสำหรับที่เรา เข้ารถขับรถเข้ามาจอดแล้วเราใส่เกียร์ P เลยโดยที่ไม่เข้าเกียร์ N แล้วดึงเบรกมือเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับพี่ตั้มครับช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมอ่านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับสำหรับการจอดรถนะนะครับข้อแตกต่างของสองข้อนี้ก็คือว่าสถานที่ในการจอดนั่นเองครับนะครับถ้าสถานที่เป็นแนวราบนะครับเป็นแนวราบ เราดึงจากเกียร์ D หรือเกียร์ R นะครับ ที่เราเดินหน้าถอยหลังต่อเข้าซองเรียบร้อยแล้วดึงไปใส่เกียร์ P ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอ่อเข้าเกียร์ N ก่อนแล้วดึงเบรกมือนะครับอ่าพี่ตั้มครับแล้วเราเข้าเกียร์ N ดึงเบรกมือเนี่ยมันไว้สำหรับอะไรครับนะครับการที่เรานะครับขับรถเข้ามาจอด แล้วเราจะใส่เกียร์ N แล้วดึงเบรกมือสถานการณ์นั้นเราใช้สำหรับทางลาดครับนะครับทางลาดชันนะครับที่เป็น slope นะทางขึ้นบ้านที่เป็นทางเอียงๆเฉียงขึ้นนะครับไม่ใช่ทางราบๆนะนะครับเมื่อเราจอดทางลาดนะครับทางลาดชันที่ไม่ใช่ทางลาดเป็นทาง slope นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราเลื่อนเกียร์ไปที่เกียร์ N ครับนะครับแล้ว ดึงเบรกมือครับ ปึ๊บนะครับถ้าเป็นเพื่อนๆรถเพื่อนๆเป็นเบรกมือธรรมดาก็ดึงแก๊กขึ้นมานะครับเวลาดึงเบรกมือให้ได้ยินเสียงแก๊กนะครับนั่นจะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้นนะครับอย่ากดแล้วดึงนะนะครับให้ดึงแก๊กนะได้ยินเสียงยิ่งได้ยินเสียงยิ่งดีครับนะนะครับทีนี้เมื่อเราดึงเบรกมืออยู่ที่เกียร์ N เรียบร้อยแล้วนะครับยกเท้าออกจากเบรกปุ๊บนะครับ แล้วเพื่อนๆจะจับอาการได้ว่ารถมันจะยวบนะครับเมื่อรถยวบปุ๊บนะครับเราก็ยกเอาเท้าเหยียบเบรกลงไปอีกทีนึงแล้ว เลื่อนไปที่เกียร์ P นะครับเมื่อเพื่อนๆยกเท้าออกจากเบรกปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยแล้วลงจากรถเนี่ยเมื่อเพื่อนๆยกเท้าจากเบรกเนี่ยนะครับหลังจากที่ใส่เกียร์ P แล้วนะครับ รถจะไม่ยวบนะครับนั่นหมายความว่าเบรกมือไฟฟ้านะครับหรือว่าเบรกมือธรรมดาเนี่ยได้รับ รับน้ำหนักรถทั้งคันเนี่ยแทนเกียร์นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เกียร์ N ดึงเบรกมือเนี่ยนะครับเกียร์จะรับน้ำหนักรถทั้งคันนี้แทนนะครับทำให้อาทำให้เกียร์นี่มีสึกหรอได้ในระยะยาวนะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการถนอมปุ๊บเนี่ย ในทางลาดชันนะครับเพื่อนๆใส่เกียร์ N ดึงเบรกมือ ยกเท้าจากเบรกนะครับให้รถยวบก่อนแล้วค่อยใส่เกียร์ P อันนี้ตัวเบรกมือไฟฟ้าหรือว่าเบรกมือธรรมดาเนี่ยมันจะรับน้ำหนักรถทั้งคันเนี่ยแทนเกียร์นะครับจึงทำให้ถนอมเกียร์ในการใช้งานนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่างการใช้งาน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้นนะครับ